เดิน
สวัสดีวันนี้วัน cheat day ของเรานะคะ
อ่า
กินแม่งทุกอย่าง เมื่อกลางวันก็กินไอติมไปสองถ้วยละแล้วนี่มื้อเย็นค่ะห้าโมงครึ่งนะดิฉันจะพามากินผัดกะเพราที่เราชอบมาก เราว่าร้านเนี้ยผัดกะเพราอร่อย จริงๆแล้วอ่ะเขาขายอาหารป่า
กะเพรา กะเพราที่เป็นกะเพราไม่ใส่ถั่วฝักยาว
ใช่กะเพราปลาหมึก ต้องปลาหมึกด้วยนะ
อ่า ปลาหมึก
แล้วร้านเนี้ยเขาขายอาหารป่า เป็นร้านบ้านๆบรรยากาศบ้านๆเดี๋ยวให้ลงไปถ่ายบรรยากาศนะ
อ่า
เป็นบรรยากาศแบบเนี่ยเปิดเพลงไหมพี่ลมพรเนี่ยเท่ปะ
อ่าอ่าอ่า
เออ ซึ่งเดี๋ยวเมนูที่เราชอบกินก็จะมีกะเพราปลาหมึก
อ่า
แล้วก็มียำสามกรอบ
อ่า
ยำสามกรอบอร่อยมากอ่ะ
อ่าอ่า
แล้วก็
จริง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 ๆแล้ววันนี้ผิดผิดหวัง
อ่ะเราจะไปกิน
หมูกระทะ
หมูกระทะ <laughs> แล้วก็แล้วหมูกระทะเขาก็ไม่ขาย
เขาปิด
เออ
ฝนมันตก
ก็เลยก็เลยพัดมาที่นี่แทน
เออ
แต่ว่าที่นี่ก็เป็น
ร้านประจำ
ถ้าเราถ้าเรารู้สึกว่าถ้าเราอยากกินกะเพราหรือกินยำเราก็จะนึกถึงที่นี่
อ่า
แต่มันมันต้องเป็นยำสามกรอบนะ
จะมีเพลงจะมีเพลงเบา
เออนี่มีไหมพี่ลมพรให้ฟังนะคะคุณ ตี
ๆอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ
ตัดไปก่อน อันนี้น้ำเปล่าค่ะ
อะไรครับ ชาชาบูดชาบูด
มาแล้วค่ะ ผัดกะเพราปลาหมึกของเรา
ดังหน่อย
ถึงเขาปลาหมึกเขาอาจจะตัวเล็กๆหน่อยนะ แต่เราว่า เขานัว ที่ชอบก็คือ เป็นคนชอบกินกระเทียมที่อยู่ในผัดกะเพรา
อืม
เนี่ยค่ะ นัวแล้วก็อร่อยมาก แล้วก็อีกอันหนึ่งนะคะ ยำสามกรอบ ก็หน้าตาบ้านๆนี่แหละ แต่เราชอบที่ตรงที่รสชาติของน้ำเขาจะออก เปรี้ยวๆหวานๆเผ็ดนิดๆ มันควรจะต้องเปรี้ยวๆหวานๆอ่ะ
อืม
ไม่ต้องเผ็ดอะไรมากมาย
ไปแล้วอีกหนึ่งเมนูน้องเขามาเสิร์ฟ
อันนี้ไม่ใช่ ข้าวผัดใช่ไหมคะ ข้าวผัดไม่ใช่
ข้าวผัด
ข้าวผัด ปกติเขาจะใส่ค่ะเออเขาจะใส่ผักเล็กๆอ่ะเอ่อถั่วลันเตา
ถั่วลันเตาแครอท
อะไรแครอทอะไรเงี้ยแต่เราไม่เอาเราสั่งเขาว่าขอเป็นข้าวผัดที่ใส่คะน้าแทน
อ่า
ร้านเนี้ยผัดข้าวผัดอร่อยมากด้วย เดี๋ยวชิมก่อน มันต้องอย่างเงี้ยจ้ะข้าวผัดแบบเด็กๆอ่ะแต่มันอร่อยนะ
อ่า
เอาไว้ให้ลุงกินที่ไม่กินข้าว
โอเค
อร่อยไหมล่ะ
อร่อยอร่อยอร่อยเป็นร้านประจำร้านหนึ่ง
อร่อยก็จ่ายวันเนี้ย
ที่ ที่คิดคิดอะไรไม่ออกฮะ
เออ
คิดอะไรไม่ออกบอกรจนา
อืม แล้วรจนาเขาว่าไงบ้าง
เป็นคำตอบสุดท้าย รจนาก็ไปทำกับข้าวอยู่ในครัว เป็นร้านเป็นร้านอาหารอาหารเรือ
นี่ค่ะ ทอดมันกุ้งที่ราคาแค่แปดสิบบาท และถ้าจำไม่ผิดทุกอย่างไม่มีอะไรแพงอ่ะ
อ่าถูกถูก
อันนี้ก็รู้สึกว่าจะหนึ่งร้อยบาท ถ้าถ้าเป็นเป็นร้านอื่นนี่ หนักหนาไปแล้วอ่ะ คืออาหารที่นี่ถูก
อร่อยและถูก
เออ ข้าวผัด
ในโซนจัดจ้านในย่านหนามแดงนะ
ครับ
โอเค
พี่อยากจะกินผักโชว์ นี่ชะอมชาลง
ใช่ใช่
ชมชุบไข่ พี่กินได้ เรื่องจริง ทำไมกินได้ก็ไม่รู้ ทั้งที่แม่งโคตรเหม็นเลยนะ แต่กินได้ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ขึ้นช่าย แต่เราต้องกินกับผักนะ อ่ะ ต้องกินกับอะไรบางอย่าง ไม่น่าเชื่อว่าเรากินขึ้นช่ายได้อ่ะ งง แต่ก็กินได้ <laughs> แล้วเนี่ยกะเพรากรอบแช่ลุง
ใช่อันนี้กะเพรากรอบ
ก็ไม่กิน
อืมอร่อยไหมล่ะ
อร่อย ขึ้นช่ายคือหอม ไม่น่าเชื่อ
อ่า
กินได้
อ่า
เก่ง อยากจะโชว์แค่นี้แหละ
อืมกินผักได้เก่งแค่นั้นเอง
ใช่ มีแค่นี้แหละค่ะ
โอเค